คุณค่าของธุรกิจเครือข่ายเราวัดด้วยอะไร ถ้างั้นน่ะที่คุณโรเบิร์ตแนะนำมาเนี่ยแล้วบอกว่าธุรกิจเครือข่ายดีเนี่ย บอกหน่อยซิว่าคุณค่าของธุรกิจเครือข่ายที่คุณพูดมาเยอะแยะเนี่ยมันวัดกันด้วยอะไร ธุรกิจเครือข่ายวัดกันที่การส่งต่อความสำเร็จครับ แน่นอนเราสำเร็จคนเดียวในธุรกิจเครือข่ายไม่ได้จะต้องมีคนรุ่นลูกจะต้องมีคนรุ่นต่อไป generation ต่อไป generation ต่อไปขึ้นมาแทนที่ผลักดันให้เขาประสบความสำเร็จนั่นคือทรัพย์สินที่เราสร้างขึ้นมาแล้วทรัพย์สินนั้นก็จะสร้างรายได้ให้เราแบบไม่มีที่สิ้นสุดเช่นเดียวกัน นั้นจึงจำเป็นมากๆสิ่งที่โรเบิร์ตแนะนำพวกเราอยู่ตลอดเวลาก็คือ เราต้องสำเร็จบนความสำเร็จของผู้อื่น ในคู่มือเล่มนี้ก็เช่นเดียวกันระบุไว้ชัดเจนเลยรายได้ของคุณจะมาจากการสร้างทีมและทำให้ทีมประสบความสำเร็จนั่นแปลว่าธุรกิจนี้ต้องร่วมมือกันอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวจึงประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ นะครับนี่คือคุณค่าที่6แล้วนะครับก็คือคุณต้องประสบความสำเร็จบนความสำเร็จของผู้อื่นแล้วก็ส่งต่อความสำเร็จให้กับคนรุ่นต่อไปให้ได้ด้วยนะครับมาดูในคุณค่าที่7ครับ คุณค่าที่คุณประเมินตัวเองจะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่คุณเป็น คำพูดที่แปลมาอันนี้นะครับจะดูมันยากๆนิดนึงแต่จริงๆจะบอกว่าคุณมองเห็นตัวเองสำเร็จไปทิศทางไหนคุณทำได้ตามนั้นเลย คุณมองเห็นตัวเองไปยืนอยู่จุดไหนของชีวิตแล้วประสบความสำเร็จก็สามารถไปทำตรงนั้นได้หมดเลยอยากเป็นตรงไหนของชีวิต เป็นเลยอยากมีรายได้เท่าไหร่มีเลยอยากทำอะไรบ้างในชีวิตทำเลย วันหนึ่งคุณอาจจะมีชื่อถนนเข้าบ้านเป็นชื่อนามสกุลของคุณวันหนึ่งอาจจะอยากมีเจ้าของเป็นเจ้าของมูลนิธิสักมูลนิธิหนึ่งที่ได้เงินจากการที่คุณทำธุรกิจมาแล้วประสบความสำเร็จแล้วเอาเงินออกไปช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากมายมหาศาลทำเลยครับ เพราะมันทำให้ชีวิตเรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้นมันไม่ใช่แค่ตัวเราแต่มันหมายถึงสังคมและคนรอบข้างที่มีส่วนร่วมในสิ่งที่เราได้รับในครั้งนั้นด้วย นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยที่โรเบิร์ตย้ำลงมาตรงนี้ว่าคุณจะมองเห็นตัวเองว่าประสบความสำเร็จไปในทิศทางไหนเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะคิดได้ตามนั้นเลย แต่ถ้าทำงานประจำ มองได้แค่คนที่เป็นหัวหน้าเราถูกไหมครับ ถ้าเราเป็นพนักงานทั่วไปมองได้แค่ผู้จัดการ แล้วผู้จัดการเราก็มองไปในชีวิตของเขาว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตมากน้อยขนาดไหนนั่นคือตัวเราในอนาคต ซึ่งมันทำได้แค่นั้นจริงๆแต่ในธุรกิจเครือข่าย คุณเห็นตัวเองไปได้ไกลกว่านั้นเลย คุณไปอยู่ตรงสุดยอดของการมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่ยอดเยี่ยมได้เลย นะครับในธุรกิจเครือข่ายนะครับมาพูดถึงโอกาสที่8แล้ว สำคัญมากเลยเรื่องนี้คือโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาทักษะความเป็นผู้นำของคุณ ทักษะความเป็นผู้นำของคุณเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้โดยปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครสอน ไม่มีใครบอกคุณต้องเรียนรู้คุณต้องพัฒนาตัวเอง เพียงแต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยในธุรกิจเครือข่ายธุรกิจเครือข่ายพร้อมที่จะเปิดโอกาสพัฒนาคุณเป็นผู้นำอยู่ได้ตลอดเวลาเลย เพราะแน่นอนเมื่อคุณเป็นผู้นำได้คุณจะดูแลทีมได้ดูแลองค์กรได้เมื่อคุณดูแลทีมได้ดูแลองค์กรได้ ทีมและองค์กรของเราก็สร้างรายได้ก็สร้างยอดขายก็สร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจ มันก็เป็นการเติบโตและประสบความสำเร็จไปด้วยกันดังนั้น ผู้คนรอบข้างคุณ Line of Sponsor คนที่มาก่อนในสายงานนะครับคนที่ตามหลังคุณมาทุกคนพร้อมที่จะผลักดันและสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จได้ทั้งหมดเลยเพราะมันคือความสำเร็จที่ต้องร่วมกัน นะครับนี่คือโอกาสที่จะพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำซึ่งปกติแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เวลาอ่านหนังสือเยอะมากต้องใช้เวลาไป take course ไปเรียนไปอบรมไปทำอะไรต่อมีอะไรเยอะไปหมดเลยในธุรกิจอื่นๆในธุรกิจทั่วๆไปในสังคมภายนอกแต่ในธุรกิจเครือข่ายไม่ต้องครับ คนที่ไปเรียนหลักสูตรปริญญาโท แล้วทำธุรกิจเครือข่ายด้วยเขาจะเปรียบเทียบเลยนะครับว่าไอ้เรื่องที่เรียนในธุรกิจปริญญาโทเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยมันอยู่ในธุรกิจเครือข่ายล้วนๆเลย บางทีไม่มีอะไรแตกต่างเลยไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย แต่สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยมันอยู่ในหลักสูตรของปริญญาโทปริญญาเอกหลายๆหลักสูตรเลยทีเดียว นะครับนี่คือโอกาสที่คุณได้ฟังได้ทำความเข้าใจแล้วได้พัฒนาตัวเอง อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ